ส่องผลงานมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำหลังรับตำแหน่งประมุขฟุตบอลไทยครบ เก้าสิบ วัน หลังจากที่มาดามแป้งครับนวลพรรณ ล่ำซำกลายเป็นสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยถือเป็นประมุขแห่งวงการลูกหนังแดนสยามรายที่ สิบแปด จนถึงตอนนี้ครับผ่านมาแล้ว สาม เดือนเต็มที่หญิงแกร่งอย่างมาดามแป้งเข้ามารับภารกิจอันใหญ่หลวงในการดูแลภาพรวมของวงการฟุตบอลไทยซึ่งเธอก็มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ให้เราได้เห็นกันบ้างแล้ว MGR Sport จะรวบรวมผลงานของนวลพรรณ ล่ำซำในช่วง สาม เดือนแรกมาฝากกันครับ เริ่มที่ผลงานชิ้นแรกครับหลังจากรับตำแหน่งได้ไม่นานมาดามแป้งดำเนินการเคลียร์เงินค่าค้างจ่ายสโมสรและเงินตกค้างในการสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกสองและสามจำนวน สี่สิบจุดห้า ล้านบาทโดยไทยลีกสองครับจ่ายเพิ่มงวดที่สองและสามให้กับ สิบแปด สโมสรทีมละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สิบสามล้านห้าแสนบาทและไทยลีกสามจ่ายอีกสามงวดให้ครบแก่ เจ็ดสิบสอง สโมสรทีมละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ผลงานต่อมาครับมาดามแป้งเดินหน้าเคลียร์ทางกับแพลน บี ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อให้สมาคมได้ประโยชน์มากกว่าเดิมจนครบสัญญาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเดิมทีนั้นแพลน บี เซ็นสัญญาเข้ามาเป็นผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ในยุคของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงซึ่งปัจจุบันกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขปรับปรุงสัญญาการมอบสิทธิการจัดการด้านการขายและการบริหารสิทธิประโยชน์ต่างๆซึ่งมีแนวโน้มไปในทิศทางบวกวินวินกับทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันครับมาดามแป้งเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนเพื่อหารือในการเพิ่มเงินสนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาชีพของไทยในทุกระดับให้มากกว่าเดิมที่ได้รับในปัจจุบันโดยของเดิมไทยลีกหนึ่งได้ทีมละ สิบ ล้านบาทไทยลีกสองได้ทีมละ ห้า ล้านบาทและไทยลีกสามได้ทีมละ หนึ่ง ล้านบาทที่สำคัญคือการพยายามผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองทุกคู่ส่วนไทยลีกสามก็จะถ่ายรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อปลุกกระแสวงการฟุตบอลไทยในทุกระดับอีกด้วย ผลงานต่อมาครับถือเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรอาชีพในไทยเมื่อมาดามแป้งยืนยันว่าได้มีการเจรจากับผู้ใหญ่ของ ทรูวิชั่นส์ เคลียร์ใจกันทุกอย่างเพื่อให้บริษัทยักษ์ใหญ่เจ้านี้คัมแบ็กกลับมาถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยอีกครั้งแนวโน้มการพูดคุยเป็นไปในทิศทางที่ดีในฤดูกาลหน้าเรากำลังจะได้ดูฟุตบอลไทยผ่าน ทรูวิชั่นส์ อีกครั้งโดยมาดามแป้งเผยว่าดีลนี้ได้เนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเข้ามาร่วมช่วยเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ไทยลีกซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ ทรูวิชั่นส์ เท่านั้นแต่ทางสมาคมก็พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอจากทุกรายเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับวงการฟุตบอลไทย และที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆครับสำหรับงานฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่มี สองร้อยสิบเอ็ด ชาติสมาชิกเข้าร่วมประชุมกันอย่างครบครันณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยงานนี้ครับมีบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลและอดีตแข้งระดับตำนานเดินทางมายังประเทศไทยกันอย่างมากมายอาทิจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าอาร์เซนเวนเกอร์หัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของฟีฟ่าอเล็กซานเดอร์เซเฟรินประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าโดยงานนี้ครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้รัฐบาลชุดปัจจุบันยื่นมือเข้ามาช่วยจนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขณะเดียวกันครับหลายคนที่เดินทางมาเข้าร่วมประชุมในงานนี้ต่างยกนิ้วและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประเทศไทยจัดงานได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่ก็คือ ห้า ผลงานชิ้นโบแดงของมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำหลังเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เพียงแค่ สาม เดือน ซึ่งหลังจากนี้ครับแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ามาดามแป้งจะเดินหน้าทำงานและทำประโยชน์ให้กับวงการฟุตบอลไทยในด้านใดอีกบ้าง